เคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในช่อง พี อี ยู เอ เอ หนึ่งศูนย์จุดแปด นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ <coughs> โอเคนะครับทุกคน มาเริ่มกันเลยนะฮะ
ตอนเช้าเราทำให้ด้วยหรือเปล่า
มาเริ่มกันเลยนะฮะ
ตอนเช้าทำให้ด้วยนะ
เดี๋ยวปรับตรงนี
ตอน้เช้าทำให้ด้วยนะ
โอเคนะครับทุกคนมา ก็คือ
แดดีแด
ก็ไม่ต้องสงสัยว่าสีต้นไม้มันเป็นอะไร
นี่
มันก็เป็นสไตล์
ปากแตก
มันก็สไตล์ของ มันก็เป็นหน้าตาแบบของเกมนี้อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ใช่
แต่ว่าคือ เฮ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้ไหมทุกคน โอ้ย นี่เลงจะตายไหมเนี่ย นะครับ ขอปรับตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่นะทุกคน
เตา
เดี๋ยวนะขอไว้ตรงนี้ อ่าขอปรับหน่อยนะ
หมูทอดหมูทอด หมูทอดเลยดิ
นี่สามารถเราสามารถสลับกันได้ครับ โอ้ยมา นะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้มองเท่าไหร่ ก็คือ มันจะไม่สามารถเล่นได้นะเองนะ
ที่ เดี๋ยว
คนแป๊บนึงนะคนขอ ปรับแป๊บนึงว่าเอาไว้ตรงไหนดี
ไม่ในบ้านกันเลย
อ่าขอเดี๋ยวนะ ขอขอปรับก่อนว่าเอาไว้ตรงไหนดี โอ้ไม่ไม่ไม่โชว์หน้าดีกว่านะปิดก่อน
โมยัง มีนี้
เห็นนะคนก็เมื่อกี้ไม่ได้ปิดหน้า
อะไร วะเนี่ย
ก็เห็นหน้าไปแล้วนะใครเคยเห็นหน้ากับผมก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้อง
ทำไมมันยังไม่ได้
เห็นนะคน
ว้าว
ก็คือตอนนี้อยู่ในป่านะฮะ
ว้าว
ถ้าให้ดูถ้า เปิดไอ้ตรงนั้นก็คือ เปิดไอ้ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน ก็คือว่าเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นไอ้พวกนี้นะเพราะจอมันเล็กมาก ไม่ได้เล่นในคอมนั่นเอง ก็ถ้าใคร มาเดี๋ยวขุดไม้ทำไม้ต่อ ก็คือ ชั่วโมง มาทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เอาให้มันสีเท่ากัน พี่ไม่เคยเห็นไม้นี้มาก่อน ก็คือเดี๋ยวผมไปเอาชีวิตรอดใน Minecraft ครับแมนั่นเองฮะ อันนี้ก็คือมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft Building and Building ก่อนนะฮะ
เฮ้ยทำไมไม่มี
ทุกคนมา
เฮ้ย
ใช้น้ำใช้น้ำก่อน แล้วคนมา นี่ยังไม่ต้องเอามา แน่ฮะแล้วถ้ามันอยู่ฝั่งนู้น ขอปรับเสียงแป๊บนึงนะทุกคน ทางนู้นน่ะ เดี๋ยวคนเจอแกละ ก็คือ นะทุกคนแป๊บนึง
ด้วยมีเสียงด้วยว้าเฮ้ย เฮ้ย ที่มีเสียงอยู่ที่ ที่ ที่ที่
มานะทุกคน ให้เปิดหน้าไหมทุกคนเอาง่ายผมมีคำถามนะฮะ คลิปหน้าจะให้ผมเปิดหน้าหรือไม่เปิดนั่นเอง ถ้าเปิดก็อย่าลืมกด ถูกนะ ไม่ใช่กด ถ้าอยากให้ผมเปิดหน้าก็อย่าลืม คอมเมนต์ด้วยนะ เพราะว่า เฮ้ยอีกเจ็ดคนอือฮึอือฮึ
อืม
ทำไม
โนโนโน
ถึง โอ้โห
อืม
อะไรเนี่ย ถ้าอยากให้ผมเปิดหน้าอ๋อบักบัก
ชึบ
ถ้าอยากให้ผมเปิดหน้าก็ ผมก็
คอมเมนต์
คอมเมนต์แล้วก็เขียนเป็นรูปแล้วก็
อ่า
ส่งเป็นอีโมจิหัวใจนะฮะ
ไม่เขียน
ส่วนถ้าใครไม่อยากให้เปิดหน้าก็ เป็นรูปก็
ไม่เปิด
บอกว่า
ไม่อยากเปิดหน้าไม่อยากเปิดหน้า
ส่งรูปหัวใจสองดวง นะ
ไม่เปิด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 
พอดีพี่กี stream Free Fire ไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรทุกคน ไม่ทุกคนก็ไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็น
อืม
ไปเกผมจะ stream Free Fire ไง
ไปแล้ว
เดี๋ยวเวลาครับกอง ครับทุกคน
ว้าว
ปิดปิดปิด ทุกคนมามา ที่ตายเลยนะเนี่ย เมื่อกี้จำได้ว่าไปทางนู้นนะ เดี๋ยวก็นะเมื่อกี้ไปทางไหนทุกคน
เอาแมวใส่เลยดีนะ
กีตาย
อืมอืม อืมไม่ทอง
โอเคนะคะคนไป
อืมเดี๋ยว อืมไม่ใช่
แล้วจำได้แล้วมันมา
อืม
มาทุกคนเดี๋ยวมาขุดไม้
อืมมันก็ อืม อืม อืมอืมอืม
ไม้โคตรดำเลยมันถูกไหม้ทุกคน
อืม
คนผมเจอเหล็กตอนนั้นนะ เมื่อกี้จำได้ไหมที่ผมลงไป
อืม
เกือบตายเลยอ่ะ ก็เครื่องมันก็กระตุกกระตุกหน่อยนะก็ไอตอนตายมา
อืม เฮ้ยพี่ฟ้าดูแมวเราใส่แว่น
อืม ก็ตอนนั้นเครื่องมันกระตุกกระตุกหน่อยนะฮะคนก็ขออภัยด้วยพอดี มันกระตุก
What the
ถ้าใครเห็นไม่กระตุกก็ขออภัยด้วยนะฮะ
อืม
คือชีวิตรอดนานไหมก็ไม่นานนะฮะ ประมาณหนึ่ง อี พี นี่แหละ แต่ถ้าหนึ่ง อี พี ก็น่าจะเป็นชั่วโมงเลยนะฮะ ไม่แน่ก็เป็นสามสิบนาทีหรือสี่สิบนี่แหละมั้ง ประมาณยี่สิบกว่าๆนี่แหละครับทุกคน
ฮะ
เห็ดเหรอนึกว่าต้นอะไร มา เกะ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  เจอเกะทุกคน ยังไม่ได้ทำการนะทุกคน
วิ่ง ขึ้นไป
เจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว
อืม
มั้ง
อ่า เขี่ยมัน
มาแล้วครับทุกคน
อืม
จำได้ว่าเมื่อกี้น่าจะเจอหน้าผานะทุกคน ที่แผ่นดินถล่มเป็น แยกส่วนเลย งั้นทุกคนมาหน่อย หน่อย
มันต้องตับ
นี่มันทำนี่มันทำ
ตับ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  สวัสดีครับทุกคน ผม
ก็เยอะ
แมวเราเที่ยว
อืม
เฮ้ย โอเค ไปดูมากัน
อืม ซอมบี้ทุกคน สักประมาณสิบห้าอัน โอ้ตั้งแต่แล้วทุกคน
มาเล่นจริง
เวลาปรับโหมดฮาร์ดคอร์นะทุกคน
แล้ว ว้า
เอามา มองไม่ค่อยเห็นเลยทุกคน อืม โอเคนะครับบ้าเมื่อกี้เจอเหล็ก ทำไมมันทำไม่ได้ล่ะนี่ไง มา ทุกคนขอเอาเห็นออกนะ มาขุดกัน สามารถแคมป์ตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวมาทำเตาเผากัน มาคนมา มาคน ไปเรื่อยๆนะทุกคน ขอไปขุดไม้เพิ่มนะ ตอนนี้ปรับโหมดพับโฟอยู่ ก็ผมที่จะเอาชีวิตรอดแบบสบายสบาย สบายบือสบือโบก้าบ้านถูกแล้ว มุกอะไรวะมันตลกดี แต่ก็ อืม ทำกล้องก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นพวกอาวุธด้วยกัน นี่เป็นพวก บล็อกต่างๆ แม่พ่อเรียก อะไร ทุกคนเดี๋ยวตอนเนี้ยคือสร้างบ้านก่อน เดี๋ยวขอเอาเตียงก่อนนะทุกคนเดี๋ยวค่อยปรับหมดครับ ดูตก โอเคนะทุกคน ก็ ไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เออถูกแล้วแหละ เออ ก็บ๊ายบายทุกคน